Oh wait, do what you gotta do, what you gotta do to
ตาย
สวยเพื่อน
be you again.
ตาย
ตัวไหนดีพี่เพื่อน
Do what you gotta do, what you gotta do to put your heart to rest.
กูได้สไน ตายหนึ่ง ตายอีก
Keep
มันหล่นแล้วเพื่อน
waiting as long
โอ้ยิงไม่โดนตาย
as it takes.
สอง
ตาย
Do what you gotta do, what you gotta do to be
ตาย มันไม่ใช่ อะไรเลย
you,
มันไม่
you, you again.
ตาย
สวย
สวัสดก๊อตสามกระบอกสวัสดก๊อตสามกระบอก
สวย
โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟหมูเอสอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ วันนี้ <coughs> ขออภัย วันนี้นะครับมาเล่นกับเพื่อนเกอร์นะครับ มาเป็นคู่หูดูโอเลยนะ แอดมินจัดให้นะครับ มันๆเลยนะวันนี้ <laughs> ก็ เป็นงานคู่นะครับ เล่นกับเพื่อน ตามที่เพื่อนๆเห็นต้นคลิปเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นตัวอย่างคลิปข้างในเป็นไงก็เดี๋ยวไปดูกัน แต่ก่อนที่จะไปดูก็ เรามาดูรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ เริ่มจากกิจกรรมแชร์ก่อนเลยนะครับ นี่นะ กิจกรรมแชร์เซิร์ฟนี้แชร์แค่สี่กลุ่มนะครับ เพื่อนๆจะได้รับของตามภาพเลยนะครับ นี่นะเป็นเอ่อแม็กยาโลอย่างละพันนะครับ แล้วก็ตัวละครเดดพูลถาวรวิ่ง ยี่สิบถึกแปดรีหนึ่งนะครับ เซตฟ้าตามภาพอีก สิบ เซต ยศดาวหน้าชื่อถาวรนะครับ ช่วยในเรื่องของดูดเร็วแล้วก็เกิดไวขึ้นนะครับ นี่นะ อย่างละ ห้าสิบ เลยนะครับ ดูดเร็ว ห้าสิบ เกิดไว ห้าสิบ ก็ต้องแชร์กันแล้วล่ะแบบนี้นะครับ โอเค ก็ในส่วนของตามคนทำคลิปมานะ จะได้เป็น เซตฟ้า อ๋อ เซตฟ้าคือเซตฟาร์ม เซตฟาร์ม ห้า เซตนะครับ ตัวละครฟาร์มง่ายถาวรนะ ประมาณนี้นะครับ status ก็ ไม่สู้เดดพูลนี่หว่า เดดพูลถึกตั้งแปดนะครับ ก็เอาเป็นว่าแชร์กลุ่มน่าจะเฟี้ยวกว่านะครับ ไงก็ลองดูนะ อ่ะ โอเค ส่วนโปรโมชั่นนะครับ จะเป็นเติม ห้าสิบ ได้กล่องพร้อมยิง ร้อย กล่อง แล้วก็เซต ห้าสิบ สอง เซตนะครับ เซต ห้าสิบ เซิร์ฟนี้จะเป็นปืน Gatling นะ ขยับถัดมาจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่มีเป็นสไนอย่างเดียวนะครับ ยิงหัวเม็ดเดียวตายนั่นเองนะ ตัวละครก็ สามร้อย นะครับ สุคุนะนะ อ่า เป็น ประมาณนี้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะ เติม ห้าสิบ ได้ชื่อไทย หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ชื่อสี พันได้ชื่อสี อาร์ จี บี สามร้อย ได้ยศดาวหน้าชื่อ เอ้า แชร์ได้ เฮีย โหดว่ะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ นี่นะ ช่องท้ายเติม ห้าร้อย ได้รับใบตัวละครความสามารถเท่า สามร้อย นะครับ โอเค ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือใบอะไรสั่งทำหรืออะไรอย่างงี้ป่ะ อ่ะ ไม่แน่ใจถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ไป
แล้ว
มากว่าแล้วเหมือนกัน เซิร์ฟแม่งแบบวิงวับ
นี่คืออันนี้
วิงวับจัดเลย
อันนี้คือเราเริ่มใหม่เลยปะเนี่ย
เออ เริ่มใหม่ มาแล้ว
โอเค
เกอร์เกอร์เกอร์มันมาแล้วเกอร์
เอออยู่เนี่ยอยู่ข้างมึงเนี่ย
อัดยังพร้อมยัง ready ยังเนี่ย
แล้วเพื่อน I'm ready Ready ยิ่งกว่าเบอร์ดี้อีกกูอะจังหวะเนี้ยพร้อมหลับ
ฮะ
<laughs> พร้อมพร้อมสู้พร้อมสู้ กินเบอร์ดี้แล้วไงต้องสู้ดิ
กินเบอร์ดี้เบอร์ดี้มันเป็นกาแฟมึงจะหลับได้ไงไอสัตว์ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ก็ ไม่ฟังผิดหรือเปล่า อันนี้เพื่อนฟังผิดนะผมว่า ผมไม่ได้พูดว่าหลับนะ
กูว่าเราต้องกินเบอร์ดี้แล้วขยี้แม่งทุกแก๊งอ่ะ
เออต้องงั้นดิอุ้ยโดน snipe ไอ้เหี้ย
เออมันมีอยู่แล้วล่ะระวังดิ
ไม่มันอยู่หน้าต่างนู้นน่ะ
ต่างไหนเนี่ยข้างหลังเนี่ย โอ้ยเย้ยฟอร์ตี้นี้แม่ง
มันมีมันมีที่ปีนไอ้เหี้ย
เออดิ
เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้เวียนหัวว่ะปวดหัว
ไอ้เหี้ย ปวดหัวปวดหัว ไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ย
อย่าหวั่นไหวกับลูกกระสุนแกลลิง
โอเค let's go
นิ่งๆไว้ถึงมันจะเยอะถึงมันจะ
ไปไปดิไอ้เหี้ยไก่
เล่นแบบว่าอะไรก็แล้วแต่
ไป
เราก็เล่นแบบมันได้
โอเคสองปะทะสี่ ปะทะห้า
มันนิ่งเราก็นิ่ง
หลังหลัง ดูหลังฮะ
แต่อย่านิ่งมากนะเดี๋ยวหลับ โอ้มันเล่นแบบจริงจังเกมมิ่งมากเลยอ่ะน้อง
ยี่มันยิงกูมุมไหนวะเนี่ยแม่งเอาทุกจุดเลยอ่ะ มันล็อกแล้วสุดจัดเลยว่ะ
โอ้มาทำคลิปไอสัตว์ไม่ได้มาเดินสงครามพันปีกับพวกมึงนะเว้ย มึงก็ทำเกินไปหรือเปล่า
จริง
เพื่อนกูยิ่งเล่นไม่ได้อยู่กูพอได้สัตว์
มาเข้ามาแล้วมาเข้ามาแล้ว
โหดร้ายไปพวกมึงอ่ะดูเดี๋ย
ขวาขวาขวา
เป็นงาน gaming เกินดูมัน
โอ้โห
เป็นงาน gaming
โหแม่งแม่ง
ไม่ได้ว่ะก็มาไหลมาแล้วมาไหลมาแล้วก็
เล่นล็อก โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรยิงกูตรงไหนเนี่ย
กูโดน กำลังตามมึงไป
โอ้โห สู้ๆเฮีย แม่งสไนกันเต็มเลยทีนี้
เอ้าไอ้เหี้ยก็แมปมันเล่นได้เนาะ
<laughs> ไม่หมายถึงว่าแบบเอาไปกลัวไปแจกมันแล้วมันแบบมายิงกันเต็มเลยทีเนี้ย
มึงจะลงอะไรลงมาช่วยกูก่อนได้ป่ะตอนเนี้ยกูยังไม่ตายเลย
ลงสไนดิ
คิดว่าจะตายตามแล้วโอ้ย
ตายหนึ่งสไนล่วง ข้างบน
อ่ะสวยสวยสวย
ขึ้นไปเราจะไหวไหมล่ะ
กูขึ้นมาแล้วเนี่ย หน้ากูมีตัวหนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บ
มึงไป มึงไปตรงนี้เลยไหม
ตายหนึ่ง
สวย ว่าเราต้องเล่นสเต็ปแทรกซึมเหรอเฮีย
ตายอีก
อุ้ยหน้ากู
หน้ามึงอะไรสไนหรืออะไร
สไนสไนสไน มันอยู่ห้องหน้ากูน่ะเข้าไปเลย
กูจะโดนมันไหมเนี่ย
หน้ากู
มันหล่นแล้วเพื่อน โหยิงไม่โดนตาย
ตาม สวย
ก็มีตู้มีอะไรปะเอออยู่กับกูสองกระบอก
เก็บไปยัง ไม่มี เอฟ สิบดิ มีป่ะวะน่ามีแหละ
เอ้ยระวังระวังเกอร์หน้ากู
คิดว่า ตายยัง
อัดตัวอยู่ มันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้วแป๊บนึงดูขอดูมีตู้
ตามอยู่เนี่ย ซื้อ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  ดูให้ดูให้ซื้อซื้อ
โอเคยันแล้วเพื่อนต่อได้ต่อได้
โอเคป่ะ
ตามกูหน่อยได้ปะ อ่ะมึงมึงระวังนะแม่งโอ้ยนี่ไงกูว่าแล้ว
ตัวสอง
เล่นจริงจังเกมมิ่งมาแล้วฟักเกอร์หลังเข้านะ
แบล็คแพนเทอร์
แม่งขุมพลังจัดพวกนี้ขุมพลังจริง แต่เราก็ขุมพลังเหมือนกันก็ระวังก็ระวังไปเข้ามุมมันนะมันยังดักอยู่เลยนะทางนั้นอะเนี่ย ไหลหลังมึงไปละ
ตาย
ยิงไม่โดน ทางหลังมีนะเนี่ย อาจตัวไม่ตายเอาดิ
เฮียกูก็ยิงโดนตัวเหมือนกัน
กูตามกูตาม ตายหนึ่งเอ้าไอ้เหี้ย
ตาย
ตาย
มาดิ
เก่งมากเพื่อน
ได้อยู่เว้ย
เออเก่งมาก
อันนี้เราโหดละโหดละเราโหดละ
อันนี้คือเราโหดเลยเหรอ
โหดแล้ว โหดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
โหดก็โหด โหดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วหน้ากู
มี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 เอาเยี่ยชิคเก้น
ตาย
สวย
ชิคเก้นกูว่าให้หัวมาดิ
เจ็บ สอง
ตาย
หลัง
ตาย วู้ฮู
ไอ้สัตว์
้ ชิคเก้นกูให้หัวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพวกหลายผัวกูไม่กลัวหรอกคุยมาดิ
เฮ้ย เฮ้ยไปงั้นได้ไง
เอาดิ เอาดิ
กูไม่กลัวหรอก
chicken chicken ได้ไปแล้ว chicken chicken
ไอ้เหี้ยมีดมันฟันเข้าปะวะไอ้เหี้ยตัวเปล่ายังฟันคนไม่ตายเลย
เขาทำไมวิ่งหรือเปล่าเฮียเขาจับปั๊บปั๊บไปแล้วครับ
พวกหลายผัวกูไม่กลัวหรอก
รออะไรอ่ะไอ้เฮีย ตามกูมาหน่อยแม่งเล่นเนียนไอสัตว์ปืนโผล่เฮ้ยน้องนอน นอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดน
กำลังกำลังกำลัง
เฮ้ยกูหย่อนมาแล้วกูหย่อนมาแล้วไอ้เหี้ย
ชั้นไหนเนี่ย สองใช่ปะ
เออชั้นเชื่อม
โอ๊ยกูโดน
โหไหวปะ
กำลังสู้กับมันอยู่
ตายหนึ่งตายหนึ่งเพื่อน
มีตัวมีตัว
อ่ะเจ็บแล้วยิงอัดตัวไปแล้ว อันนี้กูอันนี้กูไอสัตว์มันอยู่ซ้ายระวัง
อ้าวเพื่อนกูนี่หว่า โอ้โหกูโดนมันได้
ตายเหรออ๋อตาย
ไอ้เหี้ยสองตัวไอ้เหี้ยสวยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ระฆังไม่ดีตีไงก็ไม่ดังไอสัตว์ โย่
เฮ้ยใจเย็น
what's up chicken
กูเด็ก Daily Queen
อย่ากูแดกเดลิควีน อ่ะดิ ก็มาไว้หน่อย อ่ะตัว กูอ่านตัวมันอยู่ โอ้โหมึงลงต่อเลยเหรอมึงลง
เฮ้ย เฮ้ย
snipe ต่อเลยเหรอไอสัตว์เอา
เออ
เอา
เฮ้ยยิงไม่โดนเลย
ตาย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 เพื่อนตายใจเย็นใจเย็น
เออ ยัดแม่
เอา chicken หน่อยเออสวย
ตาย
อ้อมให้อยู่
โดน โอ้โหไอ้เหี้ยกูสวนหัวมันเลี้ยวเหล็กตัวนึง
โหมันเก็บไปแล้ว
กูลงต่อมาเดี๋ยว
แป๊บนึง อย่างงี้ไม่มีสิ้นสุดกูไปยัดตู้ก่อนดีป่ะวะ
เออไปยัดตู้ก่อนไปยัดตู้ก่อนกูแบบเอาไปแจกรัวๆเลยเฮีย
โอเคเพื่อนอยู่กับกูกระบอกหนึ่ง
โอเค let's go man
แต่มันได้ของมึงไปนะกูเก็บไม่ทัน
เฮ้ยไอ้เฮียโอ้โห
เอ้าไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรวะ
เย็ดแม่ อะไรวะเนี่ยกู โอ้
คือตอนนี้มันมีกี่กระบอกละไหนลองช่วยบอกให้กูฟังชื่นใจหน่อยดิ
มึงไปอีกหนึ่ง
มีสองกระบอกแล้วใช่ไหม
โอ้โหโปรเทคกูโอ้ โปรเทคมันน้อยจังวะ
ลงโหดเหรอเพื่อนเพื่อนกูลงสไลด์โหดอีกแล้วโอ้ยหัวจะปวด
เมื่อ มามากูแกลลิงมาละเย็ดแม่เอาตอนนี้มาให้กูด้วย
อ่าอ่าเดี๋ยว มามามาเอ้ยมึงมึงมึงรอเก็บก็ได้นะเดี๋ยวกูตัดลองตัดดูก่อน
เออ ไม่ไม่แกลลิงไม่ใช่ทางออกของกูอะ เฮ้ยข้างล่างข้างล่างชั้นล่างตัวหนึ่งชั้นล่างตัวหนึ่งสไลด์
ยิงอยู่เนี่ย ยิงไม่โดนเพื่อน
ไม่ไม่ ในตึกเลย
มันมัน
กูมาเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้มันอยู่โล่งๆเลยกูยิงไม่โดน
มึงออกมาให้กูดิ
เอาออกอะไรแป๊บนึง
โอ้
ขอจะมาแล้วเนี่ยมึงรู้ปะเนี่ยเฮ้ย
สองตัว
พวกจริงจัง gaming ขอจะมาแล้วเนี่ยเฮ้ย
รออะไรอ่ะ
มึงก็แจกจ่าย gaming อ่ะไอสัตว์อยู่กับมันได้นะ <laughs> เฮีย
เฮ้ยมึงช่วยกูดิ
ช่วยไงไอ้เกอร์
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ตายหนึ่ง
สวย เฮ้ย
แล้วมาทับลายกูทำไมวะไอ้เหี้ย
โอ้ เว้ย
โอ้ย ท้อว่ะ
เพื่อนมันเข้ามาหากู
แป๊บนึง กูโดน
โอ้โหเพื่อนกูอยู่ด้านล่าง
โหกี่กระบอกโอ้กูว่าแล้วไอสัตว์ สามสี่โอ้ก็
หืม
ลงอยู่ไหมเนี่ยเฮีย เฮียไปไหนอะ
ของผมหมด
ของนายหมดแล้วเราลงมาละ
ผมเหลือแต่นั่นอะแก๊สลิงอะ
ผมก็ลงแกลลิง
<laughs>
ผมลงแกลลิงมาซิ่งเล่นๆไม่ได้ก็
โอเค
ไม่ได้เราก็แค่ปล่อยไว้มัน พวกไอ้นี่ไว้พวกจริงจังเกมมิ่งแต่มึงแจกจ่ายมันไงมึงแจกจ่ายเกมมิ่งมันจริงจังเกมมิ่ง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
กูพวกจบจัดเกมมิ่ง
จบจัด
รอเฮียอะไรอ่ะไอสัตว์กูทำอย่างดีเย็ดแม่มึงแจกจ่ายมันจนมันมีมาสะบัดกูอ่ะ
ไม่เกี่ยวละอันนี้พูดมั่วๆละ
พูดมั่วๆเฮียไอเด็ดได้สัตว์กูเอากูเอาลงเลยแล้วกัน
<laughs> ใจเย็น ไม่มีนะของแบบนั้นน่ะ
ตายหนึ่งเพื่อน
ผมมาแล้วเพื่อน รับตี้ bro accept me bro เดี๋ยวแม่งสไนลั่นกระบาลกูอีกหนึ่งกูดูทรง
ตายแซ่แตก
สวยเพื่อนอ๋อกูล่องหนนี่หว่าแต่เด้ย รับตี้
โอ้ย ได้สไนเปอร์เฮีย
ได้ได้มีอยู่
มันเข้าไปอีกเพียบเลยครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยกดแม็กอยู่ ไอ้สัตว์เอ้ย
ตาย
สวยเพื่อน ผมกำลังปีนบันไดแดงขึ้นไปสวยสวย
ตาย กูได้สไน
สวย เกี่ยวเปล่าวะ
บอกเดียว
โอ้ยเหี้ย เอาในตู้ให้หน่อยเดี๋ยวได้ปะ
ก็ได้นะจะอยากเล่นอ่ะกูให้ได้
อยากเล่นผมอยากเล่น ผมอยากเล่นมาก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 ๆอย่างแรง
ตอนนี้เรามีจริงจังเกมมิ่งแจกจ่ายเกมมิ่งจบจัดเกมมิ่งนะครับมีครบทุกอันเลย
Thank you man ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเอามาจากไหนเนี่ยของแบบนี้ไม่มีนะ
จริงจังกูให้ที่พวกมันแจกจ่ายกูให้ที่มึงจบจัดกูให้ที่กูกูไอ้
โอ้โหแม่งโคตรเสียแบบนี้เสียนะเพื่อน
รอเฮียอะไรกูทำอย่างดีมาช่วยดิ
โอ้โดดไปติดอีกเฮ้ยมันอยู่ชั้นสอง
เกอร์กูโดนเกอร์ กูตายโอ้
กำลังกำลังเอ้ย โอ้ตามหลังมีอีกสอง
เอาในตึกดิเอาในตึกสไนเนี่ยเอ้ย
ลง รอมึงอยู่เนี่ย ตายหนึ่ง
กูโดน
ตาย
สวยเพื่อน
มาเดี๋ยว
สไนหน้ากู
อยู่ไหน
หน้ากูไงเอ้า เจ็บแล้วอัดตัวได้
ตรงไหนวะโอเคมากลัวเอง
ห้องนั้นอะห้องหน้า เจ็บแล้วเพื่อน ยิงโดนไหมเนี่ยตายตายแตก
สวย ยิงโดนอะไรผมโดดปาดแบบไม่สนควยเลยเลยเมื่อกี้เนี่ย
เอาเอาโอเคโอเคเก่งแล้วเพื่อนตามมา
ครับเพื่อน
ชั้นบนมีชั้นบนมี โอ้กูตายเฮียเอ้ยกูกำลังจะเข้าตึก มึงอ่ะอยู่ไหน
แม่งเอ้ยมึงเห็นกูไหมนะ
ไหนอ่ะ โอ้โห เออ น่ารักดีว่ะเพื่อนกูอ่ะดิ ทำอะไรได้ทำเลยนะเพื่อน
โอเค เย็ดแม่จะทำอะไรได้เนี่ย
จะไปรู้ไหมกูไม่รู้จะทำอะไรแล้วกูเวียนหัว
ไอ้เหี้ย มา โอ้
เตอเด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 อ มาฮ่าฮ่าฮ่า ลาลาลาตายหนึ่ง ตาย
สวย
ไอสัตว์
โอ้โอ้
กูได้สไนแล้วรอ
สวย
ตายอีก
สวยเพื่อนโคตรทำเกม
เฮ้ยกูจะตายเฮีย
กำลังกำลังวิ่ง
เย็ดแม่ไอสัตว์
กดได้อยู่กดได้อยู่ไอตัวไหน
สวยกูรอกูรออะไรแบบนี้อยู่แต่มันรอหัวกูแป๊บนึงมันรอหัวกู สัตว์เย็ดแม่
อ๋อขอขอปืนขอปืนขอปืน
เก็บไปดิ
เก็บเลี้ยว
แม่งรอหัวกูไอสัตว์
ไอ้เหี้ยมั่งรอหัวเพื่อนกู แม่งกูล่วงเลยเอาใหม่มา รอบนี้เรายึดตึกได้ละ
<laughs> รอบนี้เรายึดตึกได้แล้วกูชอบมึงว่ะไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ก็เพื่อนยึดตึกได้ไง โอ้ผมก็ดีใจด้วยครับ
กูขออย่างเดียวนะถ้ามึงตายสไนมึงตายใกล้กูนะเกอร์ โอเคปะ
ได้เพื่อน
ตามดิอยู่ไหนอะวิ่งยึดตึก
อยู่ชั้นสองเนี่ย
ยึดตึกก็ต้องไล่บี้ดิโอ้โหดูดูระยะห่างมึงกับกูดิเพื่อนเอ้ย มึงเห็นเขาเล่นไหมมึงจดจำการเล่นของเขาบ้างไหมแบบว่าแก๊งเขาอะ
มา
แก๊งจริงจัง gaming ของเขาอะ
มามาแท็กแท็กมา มามากูแท็กแล้วกูแท็กแล้วมามา
ใช่แท็กแท็กมันควรแท็กเพื่อนไอ้เหี้ยมันไม่ควรบอกกันของแบบนี้มันควรทำ
ป่าเพื่อน
คร
เนี่ยักูแท็กเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
บ ครับโหสุดยอดเพื่อนกูเก่ง <coughs> แล้วไล่บี้เนี่ยหน้าหน้ากูเพื่อนเห็นไหม
กำลังโอ้
ไม่เป็นไร กูน่าได้อยู่แล้วมั้งอย่าตายนะก็เออสวย
ไป เป็นไงอ่ะเออธรรมดาอ่ะมึงอ่ะพูดกูเยอะไปบางทีอ่ะผมก็ได้อยู่
โอเคโอเค ไม่เยอะหรอกพูดนิดเดียวนิดเดียวให้แบบให้เราเข้ากันได้ไง เขาเรียกว่าต้องปรับต้องจูน
โอเคครับเพื่อนต้องจูนะ
เออไอ้เหี้ยงานเราไม่ค่อยได้ทำงานคู่ไงมันก็ต้องพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
โอเคเพื่อน ไอ้เหี้ย
เริ่มลงตัวชิลตัวจอยกันละ ปกติกูตี้กับผู้เล่นทางบ้านไงมันคุยกันไม่ได้นี้เอ้าหน้ากู ก็ตาย
สวยเพื่อน ว่าแล้วเพื่อนกูต้องเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้อะไรอ่ะเอามึงหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ไม่โหดแล้วเพื่อนโหดแล้วฟังกันดีเฮ้ยเดี๋ยวกูต่อยแม่งหรอกไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์กูโหดอยู่แล้วเพื่อนมาดิเหยียดแม่
เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นก่อนเพื่อน
ขนาด
ทำอะไรใจเย็นก่อน
ขนาดเซตแม่งแสบตา
ผมดักมันอยู่ผมดักมันอยู่ผมดักมันอยู่ ไอ้เหี้ยแม่งจะแทรกซึมไม่สัตว์
ก็มึงอย่าโดนนะไอ้สัตว์
มันรู้ปะเนี่ยว่ากูอยู่นั่นอ่ะ
เออรู้ไม่รู้อะอย่าโดนนะไอ้สัตว์
เออรู้น่ะ เชี่ย
คือตอนนี้ที่กูจะสื่ออ่ะ อ๋อ เออ เซตแม่งแสบตาไอ้เหี้ย มึงเข้าใจปะเซตแม่งแสบตาเพื่อน
โอ้ กูไม่เอาแม่งเลยไอ้เหี้ยแก๊สลิงเนี่ยปะปล่อยไปใส่เข้าไปปะ
กูจะสื่อคือเซตแม่งแสบตาเว้ยเพื่อน
จริงแต่ปืนเขาสวยนะ
ไม่เซตมันแสบตามันถึงเวลาแล้วหรือเปล่า
ปืนเขาทำมาสวยอยู่นะ กูก็เออมันก็แสบอยู่แหละเพื่อน
<laughs> เซตมันแสบตามันถึงเวลา
ผมรู้นะ นี่ตรงนี้ไหมตรงโล่เห็นไหม
ดิอย่าทับลายกันเออไป
ไม่แล้วไม่แล้วเฮ้ย
อย่าตายนะไอ้เหี้ย โกรธนะไอ้สัตว์
ยูโซแองกี้เหรอ
เออ ลาโกรธแล้วกูแช่งอ่ะแช่งให้มึงเป็นโสด
เฮ้ย
<laughs> แล้วกูเล่นโหดอ่ะก็
อะไร เล่นโหด
กูเล่นโหดตอนเนี้ย
ครับฟ้ามาโปรดเลยอย่างนี้
<laughs> กูเล่นโหดมันอยู่เต็มตึกเลยไอ้ควายเฮ้ย
ไอ้ไอ้กูข้างบน
มึงทำอะไรอยู่อ่ะ กู
ไปไหนมึงไป survey ข้างล่างอ่ะ
กูเล่นโหดไงกู survey ให้อยู่มึง
ยึดดิ ต้องยึดดิเฮ้ยเพื่อนโบร
มันจะยึดมันจะยึดเรามันจะยึดเราแล้วฟังเดฟังเด
รถมันแทรกซึมมาแล้วเหรอ
รอเหี้ยอะไรมึงคิดว่ามึงแทรกซึมได้คนเดียวเหรอไอสัตว์
โอเค
สวนโอ้โหโคคมช็อตนี้ให้คมไอสัตว์
ไป เอาไอ้อ่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยยังกระจับวางบ้าเปล่าไม่เอาเอาทำไม
เมาดิเอ้า
เก็บไว้
เอ้ยมีอีก
เพื่อน
โอ้โหเดินชิวไปหน่อยขอโทษเออ
เออกูกูโดดไปกูนึกว่ามึงอยู่ตรงนั้นอ่ะกูไม่ได้ยิงมันอ่ะ
ไม่มึงมึงทำดีแล้วมึงทำดีแล้วอันนี้กูพลาด
กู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 มึนจัดอ่ะ
มึงทำดีแล้วมึงทำดีแล้วอันเนี้ยกูพลาดเอง
โอเคเพื่อนโอเคโอเคโอเค
กูพลาดเพราะว่าแบบ ก็อย่างที่กูบอกอะเซตแม่งแสบตา
<laughs> กูก็แตบเหมือนกันเพื่อน
เซตแม่งแสบตาแม่งถึงเวลา
มันถึงเวลา
ถึงเวลาที่เพื่อนกูลงอีกกระบอกอะเอ้างง
อะไรอ่ะ
รวยที่หายไอ้เหี้ยลงของอ่ะดิทำเกมดิอ่ะ
มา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 เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูของแบบเนี้ย
ฟังนะรอบนี้รอบท้ายเพราะมันถึงเวลาแล้วเซตแม่งแสบตาไอ้เหี้ย
ใช่ผมก็รู้ผมก็รู้ผมก็คิดอย่างนั้นแหละ
ระวังบนหัว in the in the night
เอาไปก่อนหนึ่งเม็ดเจ็บตูดแล้วมันเจ็บตูดแล้วกูยิงใส่ตูดมันเมื่อกี้นะ
กูไม่ต้องการมันเจ็บเอาเอาตายเท่านั้น ไม่ตายไม่ต้องมาบอกกูไป
โอเค ทำเกมดิแกลลิ่งอ่ะ
พ่อมึงอะมึงเอาหัวมาก้มหัวมาดิสัตว์มึงสัตว์อะไรมึงก็ทำนี่ยิงมันเม็ดเดียวอ่ะเอ้าเมื่อกี้มึง
ทนายเกมดิเฮีย
โอ้เก่งครับโหครับพี่
โอ้ดูกูต่อยเฮีย
โอ้ โทษครับพี่โทษครับพี่ เฮ้ยมึงก็เอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย
ครับ
หน้ากู
เจ็บเจ็บเจ็บ
คนละพื้นที่นะ
คนละเอเคอร์นะ
ตาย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 กำลังไปช่วย โอ้ยยิงไม่โดนไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์เก้อเก้อเก้อ เก้อก็ระวังส้นตีน
โอ้ ไปเลยไปเลยไปเลย
ระวังส้นตีนนะไม่ใช่ปูไทยนะกูบอกเลย ที่จะอร่อยถูกใจเด็กไทยทุกคนอ่ะก็ระวังนะไอ้เหี้ยมึงมาเล่นคู่กับกูได้ปะ ไม่ใช่อะไรเว้ยคือตอนเนี้ย กูกำลังกูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไป
ตาย อะไรแตก
มันไม่ใช่อะไรเลยเว้ยไอ้เหี้ย
กูเจ็บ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 ช่วยกูด้วยโอ้
มันไม่ใช่อะไรเลยมันไม่
กูปั๊มยาแล้วนะ หน้ามึง
ตาย
สวย
สะบัดก๊อตสามกระบอก สะบัดก๊อตสามกระบอกสะบัด
สวย ของกูด้วย
สะบัดก๊อตสามกระบอก ไอสัตว์
สวยสวยสวยครับเพื่อน
เออ มึงพูดดิสุดท้ายมันคือใครมันคือใคร
สุดท้ายมันคือเนฟก็อด
โอเคเพื่อน
วาย
วายสองเอกมาเตอร์วายเอีย มึงใครเนี่ย
เฮ้ยเฮียมัน
เอ้า ไอ้เหี้ยมันทำกูปวดหัวแป๊บนึง
แป๊บนึงกูเอาลงไป
เฮ้ยกูปวดหัวกูปวดหัวกับการเล่นของมัน
อย่าตาย
เออ
แข็งไว้
โอเค
แข็งเหมือนนั่นอะ สู้ๆ
ปวดหัวไว้ปวดหัวกับมันแล้วต้องมา ปวดหัวกับมึงอีกแป๊บนึง แข่งเหมือนไอ้นั่นเหี้ยเลย เฮีย
ชั้นสามชั้นสาม
เอ้ยเฮียเอ้ย
ผมกำลังไปผมกำลังไปใกล้ถึงแล้วผมอยู่ใต้ตึก
กูหล่นมาแล้ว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 
สวย สวยกำลังแทรกซึมกำลังแทรกซึม โอ้ยไอ้เหี้ยใครยิงหลังกู มาไงวะเนี่ย
โอ้เวียนหัวว่ะแป๊บนึง
โอ้ สุดท้ายแล้วไม่เอาละ
โอ้ยเฮียมาบังกันทำไมเล่าสัตว์เซ็ตแม่งแสบตาเดี๋ยวกูลาไปก่อนนะมาบังกูอย่างเงี้ยเฮีย
เออ เออ
เซ็ตแม่งแสบตาเดี๋ยวกูลาไปก่อนนะมาทำอย่างเงี้ย เฮียมันว่ะแต่ว่า ช่วยกูหน่อยได้ปะ กูยิงไม่โดนแล้วอ่ะ
แต่จะบอกว่าไม่สักกว่านะ
ไม่กูยิงไม่ค่อยโดนแล้วอ่ะเกอร์เหมือนกูแบบว่าเวียนหัวอ่ะ โอ้เวียนหัวจริง ไปให้มันกระบอกหนึ่งแล้วกันถึงเวลาละไปละเพื่อน